ออกมาเป็น ไนซี โอเค 7K ละ ไม่เดียวโลนก็ไอรีนเฮ้ยใครที่มันมีผมได้เยอะขนาดนี้วะเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลน์นี่ครับผมและวันนี้ไอ้ฟุกมันก็อยากจะลุยมังกร10ให้ได้เลยดิมันดื้อมันซนอะไม่ไหวจริงตอนนี้นะครับ stat ที่เห็นได้ชัดเลยถ้ายืนเกิน30 turn ไม่ไหวที่เซอินไม่ร้อยนะครับผมเซอินอยู่แค่5ดาวนะครับขาด damage ตรงนี้ 8% ขาด damage ออกไปช่วยนะครับตีขนาบ damage ตีขนาบอีก 50% นะครับทำให้ damage average เนี่ยตกลงเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยเกิดขึ้นเนี่ยขออนุญาตอนุหยอนะครับผมมาเปิดเซอินกันหน่อยละกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีก2ตัวที่ช่วย support เราได้นะครับในการพัฒนา6ซึ่งการพัฒนา 6 ของเขาเนี่ยจะ buff stat บางส่วนนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับอย่างเช่นปริมาณ damage ขึ้น 24 แล้วก็จะมีตัวอีวานอีก1ตัวนะครับที่ buff ถึกให้กับทีม ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไหวนะครับแต่ถ้าถามว่าต่านไหมเนี่ยคุณจะมาเปิดเยอะขนาดนี้ผมจะบอกว่าที่ที่ผมอยู่แม่งไม่ต่านเลยเพิ่มอัตราบล็อกมา 21 นะครับทำให้มีโอกาสการหลุดออกมาได้ค่อนข้างที่จะโปกไปหน่อยเพราะว่ามาดูใน arena ผมทำทีมสไตล์การทำของผมเนี่ยจะเป็นสไตล์ทีมแบบ arena แบบไวนะซึ่งเซิร์ฟผมอยู่อันดับ 38 นะครับเซิร์ฟอยู่ที่ 30 กว่าๆมั้งต้องบอกก่อนนะว่าในนี้คือถ้ามึงไม่ดาวแดงมึงโดน พังอ่ะ เหมือนเราเจอใช่ไหมนี่คือเราทีมเรานะครับทีมเราบนทีมเขาล่างเงี้ยคืออีวานเขาเต็มแดงแล้วนะครับเจฟเขาก็ซัดแดงเต็มกรอบแล้วนะครับผมเดียวโลนแม่งสับอีกรอบทะลุแดงไปอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือกดมามึงเตรียมเลยมึงเตรียมระเบิดอ่ะพูดง่ายๆว่า C ที่เขาใช้กันใน rank ที่ผมกดอ่ะมันเป็น C ที่แบบผมยืนไม่ไหวแล้วผม C4 เขาเนี่ยจะแบบอีกรอบนึงอ่ะน็อกผมอีกรอบนึงอ่ะประมาณแบบ8อ่ะ8อะต่ำๆนะครับที่จะอยู่ในโซนนี้นะครับป้องกันก็ป้องกันไม่ไหวแล้วโดนเยี่ยมบ้านนี้แบบพังอ่ะเนี่ยดูดิโอ้โหมันมาแบบบ้าคลั่ง ผมปั้นทีมมาเป็นทีม arena ครับมัน speed มันเยอะมันเอาไว้เล่นใน rank สูงๆแต่ว่าใครปั้นทีมมังกรผมเข้าใจว่ามันสู้ไหวแต่คุณไม่มี speed เลยไงมันไปลง arena พังอ่ะซึ่งวิธีการที่จะออกจากตรงนี้ได้นะครับก็บอกสายฟรีก่อนแล้วกันนะครับว่าเราต้องมาจบที่มังกร9ก่อนนะเพื่อที่จะ drop อุปกรณ์6ดาวเอามาปั้นทีมหลักส่วนดวงในการ drop นี้ก็แตกต่างกันออกไปนะครับดวงดีก็ได้ไวดวงช้าก็ซวยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยซวยอยู่เพราะว่าเซอินผมใส่เป็นดาบแฟตอยู่นะครับแฟตนี่ก็คือเลขตรงตัวไม่ใช่ตัวเปอร์เซ็นต์นะมันจะทำให้ตัวเซอินของเราแม่งกากลงกว่าเดิมเยอะมากๆดาบมันยังเป็น Attack 240 อ่ะการที่แบบจะทำให้มันเก่งเนี่ยเหมือนตัว PVP ผมเนี่ยเห็นไหมมันต้องแบบ4จุดครบอย่างนี้ Attack มันต้องถึงอะแล้วแต่ค่าด้วย ทั้ง rate ทั้ง Attack นะครับปั้นให้เข้ากับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวที่เราใช้แล้วกันเนาะอ่ะทีนี้ทำยังไงดีนะครับใน rate 10 นี้สรุปก็คือมาเปิดตัวละครนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมจะมาเล่าให้ฟังปะนะครับส่วนแพ็คที่เราเติมมาทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จะเป็นแพ็ค rate จริงๆอ่ะพรุ่งนี้ตัวละครใหม่จะเข้าแล้วนะเพราะว่าตู้นี้ ตัวอะไรกันเอ๊ะตัวอะไรกันผมดองไว้200ใบแล้วนะครับตอนนี้ก็D1ก็อีก1วันเท่านั้นนะครับไม่มีประกาศอะไรออกมาเพิ่มเติมว่าจะมีตัวใหม่เข้าหรือยังไงแต่ถ้ามีตัวที่เข้าแล้วเนี่ยก็คนเดากันว่าเป็นแทโอกันหมดนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเพราะเราเองก็ไม่ได้ตาม <laughs> เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับวันนี้เตรียมมากี่ใบกดรับเลย บงมี110ใบนะครับ60ใบส้มแล้วก็ตรงนี้มา20ใบแดงอีก20ใบ17ใบครับผมนะครับ15ใบปึ้ง60ใบเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าเห็นจุงบอกว่าถ้าเราผ่านแพ็คมังกรได้กับผ่านเนื้อเรื่องจะมีแพ็คเด้งเพิ่มขึ้นมาอีกซึ่งกูก็โลแรกไปเลยแบบทีเผลอหนึ่งทีเฮ้ยแต่ เดี๋ยวเราต้องติ๊กตัวใหม่เดี๋ยวต้องออกทีนึงก่อน ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหลือเชื่อเหลือจะโคตรจะเชื่อฟังไม่มีเสียงเงียบมากแต่มันมีข้างหลัง แตก ตัวนกอะไรเล เบนครับ เบนปลอมเดียวโลนปลอม ออกมาเป็น ไนซีบร โอ้ยน้องยูอีของพี่มาว่าจะเป็นเยี่ยงไรตัวแทงอะ การต่อสู้ลัมบาเกีย ใครอะไอ้ลีได้ปะโอ้ตัวแรกออกก็หลุดเลทแล้วไม่เป็นไรครับขอตัวซ้ำแบ็กวินโดว์ก็ยังดี เฮ้ย อุ้ยยูอีกแล้ว ยูอีนี่น่าจะฮิวแรงแล้วนะไอ้นี่ใคร เฮ้ย เฮ้ย เสียงอย่างนี้เดี๋ยวโลนความตายอยู่ใกล้พวกเจ้าเสมอโอ้ยเปิดตัวโคตรเท่ มึงเคยโดนมันสับปะแล้วสับซ้ำอีกที แตกท้องเฮ้ยโอเคอยู่นะแต่เซอินกูไม่มีวี่แววเลยวะ เซอินผมไม่มีวี่แววเลยแต่ว่าออกใครแค่นั้นเอง ใครอ่ะ ทุบพุงมาเลย ขวาก่อนละ นี่ ไม่ได้ติ๊กไว้วิกตอเรีย หรือว่ากูติ๊กวิกตอเรียไปวะ เริ่มมีกลิ่นละ เราเริ่มแล้ววะเราเริ่มโดนแดกละจูฟี่ ไม่ใช่เงือกน้อย เลกับเจนอะแม่งโคตรงงสองตัวนี้ใกล้กันสุดๆไปต่อ ไม่ต้องไม่การันตีแบบนี้ตลอดสิ ฝากกันคนละ1ไลค์ด้วยเลยครับพี่ๆใครที่เข้ามาแล้วกดใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ อีวัน เดียวโลนจริงเดียวโลนจริง ไปทางเดียวโลนซะแล้วเซอินกูกิฟเลย มาอีกหนึ่ง ขอสองนะ แมวคลาวเดินสี่เท้าอุ้ยเมว่ะ เจี๊ยบอันนี้คือหวานเจี๊ยบเลย อันนี้คือจัดทั้งต้นทั้งหอกเลย
천상의 뜻을 받들라. 심장에 붉은 장미를 피워줄.
ปะกลับตู้เดิมดีกว่าโห เคอีวาน แบ็กวินโดว์เคตรงเลทอยู่ พื้นหลังดำ คารินดูคารินดูหน้าดูคางสไนเปอร์ จบละ มีแต่เรื่องเศร้าๆเกิดขึ้นมากมาย เฮ้ยแบ็กวินโดว์มันมากไปแล้วปะมันมาก เฮ้ยแบ็กวินโดว์มันมากไปแล้วปะโอ้แล้วเซอิน2ดาวผมแม่งเป็นฝันไปซะแล้ว อย่าบอกนะว่า กูว่าแหละ ไม่ขึ้นก้อนเลยซ้ำ ไม่ขึ้นก้อนแดงด้วยซ้ำจุบมาแบบนี้หวานเจี๊ยบหรือเปล่าไม่ขึ้นก้อนอีกหรือเปล่า อุ้ยพื้นหลัง ทอง มาก่อนโลเดียวก็ยังดีมาก่อนโลเดียวก็ยังดีมาก่อนโลเดียวก็ยังดีครับ 7K อีกแล้ว อุ้ยไอรีนครับผมหอกมาแล้วทุกคนระวังดาว2ที2ได้ทะลุทะลวง ปลาลงมานี่คือมึงติดซีซีกันทั้งแถบอะเคหวานเจี๊ยบ2ตัวเลยเหรองกเกินอีวาน เฮ้ยโลนี้สวยโลนี้สวยอยู่ครับสำหรับผมนะ200ใบนี้ถือว่าตึงอยู่เอาเรื่องเอาการอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะฝืนจบ100อยู่แล้วถ้าว่าไม่ออกการันตีนะไปลองดูกันแล้วเซอินผมอยู่ไหนอะ พื้นหลังดำแบ็กวีโดได้อยู่ตรงเลท ตรงเลทหมดครับ3ตัวเฮ้ย มึงใครเนี่ยหลุดได้ไง ปั๊บ หลังดำ โอ้ทองอีกแล้ววะ เฮฟเวนเนียก็พับเก็บอะแค่นั้นแหละพื้นดำ โอ้มันแตกลุ้งอะยากกว่าที่มันใจนี่อีกนะแล้วยูผมน่าจะครบแล้วว่าแบ็กวีโดนี่มาโคตรบ่อยเลยว่ะ ขึ้นรูป พื้นหลังเป็น ทองว่ะ หัวแววมาเลยลีโอ หรือว่าเราไปจัดเด้งให้เรียบร้อย มาจากไข่สีเทาอะมาจากไข่สีเทาโง่ๆตึงอยู่ทำอะไรได้มาเนี่ยดูไข่ลุงกันดีกว่าทุกคนกดครับเดียวโลนเท่านั้นอย่าไปเร่งเวลาขอบแดงไป จบแตก ใครอะ มึงใครเนี่ยโอ้โหได้รับอัตรา monster เพิ่ม 5% ดำเลย โอ้โหได้ไข่ฟาร์มไปงั้นเราก็ต้องใช้เพชรสดอะดิ Let's go โลสเกต ไม่มีเสียง พื้นดำ โอ้พื้นทองอีกแล้ว โอ้โหบักออก ชื่อแล็กคูนแต่ตัวอย่างออกมายัง ยังวะ วิกตอเรีย เอ้ยดับเบิลเบน ลุ้นต่อในเป๋าครับไปเองเฮ้ย ยูอีเราน่าจะก๊อตละเริ่มละยูอีเราน่าจะจบ C6 ได้แล้วครับสุดท้ายมาอันนี้มาแน่นอน 100% อันนี้ก็คือหลังดำ ไปต่อ2ใบท้ายครับบทมันจะไม่ให้อ่ะเนาะ ใบท้ายครับ มาแน่นอน ฉีดเต็มข้อล่อเต็มแข้งหลังดำ ไอรีนกูจะดีใจไหมวะเดียวโลนกูจะดีใจไหมวะเดียวโลนดีใจสุดอะได้ไปทำตัวลีน่าโอเค 7K ละไม่เดียวโลนก็ไอรีนเฮ้ยใครที่มันมีผมได้เยอะขนาดนี้วะ ไอ้เฮียบ้าความรักอย่างนี้ลูกศิษย์ไอ้ห่านั่นแน่เลย โคตรเบียว ฉีกทุกกฎเกณฑ์แทนที่จะได้ตัวดีๆมาใช้เจริญแต่ไม่เป็นไรเขามีลบ CC อยู่2อันโอเคครับยังไม่หมดตัวฟิกดาวอยู่นะมีโอกาส drop 2ใบนะครับตัวนี้ก่อนละกัน2ใบเผื่อสุ่มเซอินอันนี้แน่นอนเลย scope แม่งโคตรเล็ก ดีๆเด้อน้อง แม่งเลย แตก ตัวที่แล้วมาไม่ได้ใช้เลยครับ อย่า ให้กูเห็นใครนั่งตีกิวนะ มาอีกทีกดครับ
악마 사냥 시간. 사라져라. 성십자 인간 성공했습니다.
ได้ damage มา12 เปอร์ยังขาดอีกตัวนึงทำไมเขาทำดาวแดงอะไรกันง่ายจังวะขอแบบแนวยกซดเลยอะขอหวานเจี๊ยบหน่อยนะเฮ้ยไอ้หนุ่ม หวานเจี๊ยบหน่อยคลิปนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอหรือว่ามาดูไลฟ์สดพร้อมผมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงนะครับผมมาทำคอนเทนต์แนว 7K แบบนี้เยอะๆนะครับผมฝากด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยเป็นกำลังใจครับผมพูดแล้วว่าไปเลยน้อง อุ้ยตาสัญลักษณ์รูปช้าง จุงก้าวไปอย่างสง่าผ่าเผย ไอ้เหี้ยนี่เบียวความรักเหมือนกันเหรอ ก็ว่าเสียงมันเท่แปลกๆคิดคุง ดีใจดีปะวะ มันไม่สุดสักตัวหนึ่งอะได้มาแบบกระปิดกระปอยอะ มันไม่สุดสักอันน่ะมันได้ไม่ครบอะมันต้องแบบมันต้องปลด2อะไม่ปลด2มันไม่เก่งเว้ยไป ต่อเนื่องเตื้องหน่อครับแค่กูเห็นกระต่ายสีดำนั่นก็หมดใจแล้ว เฮ้ยมึงอีกแล้วเออ แซงไอรีนแซงพวกตัวที่กูจะปั้นหมดหลุดเลดกระจุยกระจายอ๋ออยากได้2ดาวแล้วไม่บอกจะเอาตัวนู้นกูนึกว่ามึงอยาก2ดาวไอ้ตัวนี้มันบอกจัดให้เลยแต่นี่6มันเก่งนะมันมี stack ตัวมันยิ่งตี damage ยิ่งขึ้นนะโอ้โหคลิปนี้ก็เรียบร้อยนี่ครับผมเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มก่อนนะเราน่าจะต้องไปฟาร์มด่านต่อจนแพ็คเด้งมันออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเติมแพ็คเด้ง โหหวานเจี๊ยบเลยวะ